พระคาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์ มันภาวนาเจริญสติ พระอาจารย์เจ้าทั้งปวงแต่งอุปเทศพระคาถานี้ไว้ ให้เป็นทานแก่สมณชีพราหมณ์กุลบุตรทั้งปวง พระคาถานี้ท่านเรียกว่าธรรมราชา จัดเป็นใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง ผู้ใดภาวนาไว้ได้อานิสงส์มากสารพัดกันอันตรายทั้งคุณผีและคุณคนถ้าเป็นไข้เป็นตานซางเสกน้ำมนต์ให้กินหรือใช้พ่นเป่าก็หายสิ้นเสกข้าวให้เด็กอ่อนกินมีปัญญาหาโรคภัยไม่ได้ ถ้าเจ็บคอให้เสกปูนทาถ้าเจ็บตาให้เสกน้ำพ่นถ้าเป็นตาพันให้เสกไพลพ่นเสกยากินยาทาแก้วโรคทั้งปวงทำให้ยามีฤทธิ์ขึ้นมาถ้าเป็นฝีให้เสกปูนศูนย์ศูนย์ได้สารพัดฝีทั้งปวงถ้าก้างติดคอให้เสกน้ำกินเสกน้ำสะเดาะลูกในท้องก็ได้เสกข้าวเสกน้ำกินทุกวันอยู่ยงคงแก่อาวุธทั้งปวง12ภาษาถ้าเสกกินอยู่ถึง3ปีอยู่คงทนทั่วร่างกายจนกระทั่งถึงกระดูกแลถ้าจะให้อยู่คงสิ้นทั้งเรือนให้เอาดินสอพองเขียนพระคาถานี้ใส่ในกระดานชนวนแล้วเสกให้ได้108ทีลบเอาผงนั้นใส่โอ่งน้ำกินหรือตุ่มข้าวสารก็ได้แล้วคนเสียให้ทั่วแล้วเสกสำทับอีก7ทีหุงกินแล้วคงทั้งเรือนแล เสกไข่พระเจดีย์อมไว้คงทนยิ่งนักเสกปูนคาดคอ3แห่งอยู่คงทนยิ่งถ้าไปป่าหลงทางให้ภาวนาพระคาถานี้จะพบทางแลเสกใบหมักเม่ากินอดข้าวได้7วันเสกยอดขี้เหล็กกิน7ยอดอยู่ยงคงแก่อาวุธถ้าศัตรูไล่มาให้เสกกิ่งไม้ขวางทางไว้หรือจะเสกทรายโปรยก็ได้ ศัตรูตามมาเห็นเป็นขวากหนามกั้นไว้ตามมิทัน ถ้าเป็นการจวนตัวให้เสกน้ำลายทาเท้าทาตัวแล้ววิ่งไปเถิดจะมีกองไฟรั้วตารางขวางหน้าอยู่ก็ดีก็มิเป็นอันตรายถึงจะมีช่องอยู่สักเท่าหัวแม่มือก็หลุดรอดไปได้ถ้าจะทำให้ตัวใหญ่โตขึ้นมีอำนาจเดชะเป็นที่เกรงขามแก่คนทั้งหลายให้เอาคาถานี้เขียนลงกระดานชนวนเสกแล้วจึงลบเอาผงทาตัวภาวนาอึดใจเดินไป ศัตรูเห็นตัวเราใหญ่โตนัก บังเกิดใจครั่นคร้ามมิอาจที่จะทำร้ายเราได้เลย ถ้าจะให้ตัวเล็กลงให้ยืนภาวนาคาถานี้อยู่เรื่อยเมื่อศัตรูมันแลเห็นให้หมอบลงว่าคาถามันมามิเห็นตัวเราเลยถ้าเป็นความกันถึงขึ้นโรงขึ้นศาลให้เสกน้ำอาบหรือล้างหน้าเสกแป้งหอมน้ำมันทาตัวเมื่อเวลาไปก็ให้บริกรรมคาถานี้อยู่เรื่อยๆเมื่อถึงประตูศาลให้เอาเท้ากระทืบดินเสียก่อน3 ทีจึงเข้าไปให้นั่งเหนือลม ภาวนาคาถานี้ไว้อย่าย่อท้อเลยถ้าศัตรูมันไล่เรามาจวนตัวแล้วให้ฉวยต้นไม้หรือต้นหญ้ายึดไว้ให้แน่นรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าภาวนาคาถานี้ไว้อย่าให้ขาดปากเลย ศัตรูมันตามเรามาถึงตรงนั้นมิอาจจะเห็นตัวเราเลย มันได้แต่เวียนวนหาเราอยู่เปล่า ถ้าจะเข้าหาท้าวพญาและผู้ใหญ่ เจ้านายให้เสกเครื่องแต่งตัวเสกแป้งหอมน้ำมันทาตัวเห็นหน้าเราบังเกิดความเมตตาปราณียิ่งนัก ถ้าไฟไหม้มารอบเรือนเราให้เสกน้ำก็ได้เสกข้าวสารก็ได้โปรยปลายไปหลังคาเรือนไฟมิอาจไหม้เรือนเราแลแม้จะเดินทางไปในที่เปลี่ยวให้ภาวนาพระคาถานี้ไว้หาอันตรายไม่ได้ถ้าหากข้าศึกมันล้อมไว้ก็ดีให้ภาวนาพระคาถานี้แล้วแหกออกมาได้เลยข้าศึกเผอิญให้ตะลึงไปหมด จะมิให้ขโมยที่มันขโมยของไปเหนียวรอดไปได้ถ้าเอาพระคาถานี้ลงไม้กาหลงหรือใบไม้ทั้งปวงก็ได้เสกแล้วให้ขุดหลุมฝังตรงที่มันเอาของไป ขโมยนั้นไปไม่ได้เลยวนเวียนอยู่ในที่นั้นเองถ้าจะให้มันเจ็บที่ฝ่าเท้าให้เสกน้ำหรือไม้แหลมๆแทงลงตรงที่รอยเท้าผู้ร้ายจะเป็นที่ส้นหรือที่ใจกลางฝ่าเท้าหรือปลายเท้ามันไปไม่ได้ให้เจ็บปวดเท้าเหมือนถูกขวากหนามแล ถ้าจะต่อสู้ด้วยข้าศึกให้ภาวนาสูบลมเข้าทางปากทางจมูกแล้วกลืนเข้าไปในท้องเราประเจียดเครื่องรางมนตราคาถาของเขา มาอยู่ในตัวเราสิ้นมันทำอันตรายแก่เรามิได้เลย พระคาถานี้แม้ถึงถูกจองจำไว้ในกรงเหล็กให้อุตสาห์บริกรรมเถิดสามารถหลุดออกมาได้ผู้ใดพบให้เล่าเรียนเอาไว้เถิดสำหรับลูกผู้ชายแล พระคาถานี้เป็นพระคาถาของท่านอาจารย์แสงเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต แห่งวัดระฆัง ซึ่งพระอาจารย์แสงองค์นี้มีประวัติเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไว้มาก ปรากฏในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งพระราชนิพนธ์ไว้ในคราวเสด็จประพาสมณฑลอยุธยาเมื่อปีขาน พ.ศ. 2421 ความตอนหนึ่งว่า ขลัวแสง คนทั้งปวงนับถือกันว่าเป็นผู้มีวิชา เดินตั้งแต่เมืองลพบุรีลงไปฉันเพลที่กรุงเทพได้ เป็นคนกว้างขวาง เจ้านายขุนนางรู้จักกันหมด ได้สร้างพระเจดีย์สูงไว้องค์หนึ่งที่วัดมณีชลขัณฑ์ ตัวไม่ได้อยู่วัดนี้ หน้าเข้าพรรษาไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอื่น ถ้าถึงออกพรรษาแล้วมาปลูกโรงอยู่ริมพระเจดีย์สององค์นี้ ซึ่งก่อเองคนเดียวไม่ยอมให้คนอื่นช่วย ราษฎรที่นับถือพากันช่วยเรี่ยไรอิฐปูน และพระเจดีย์องค์นี้เจ้าของจะทำแล้วเสร็จแล้วตลอดไป หรือจะทิ้งให้ผู้อื่นช่วย เมื่อตายแล้วไม่ได้ตามดูของเธอก็สูงอยู่ดี ซึ่งตำราต้นฉบับของท่านอาจารย์แสง ดังที่กล่าวนี้ ผู้เขียนได้รวบรวมรักษาไว้เป็นอย่างดี นำเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้เล่าเรียนตำรับตำรา ในพระคาถาพระพุทธเจ้า16พระองค์ ดีนักแล นะมะนะอะ นกนะกะ นอนอะ นะอะกะอัง อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะ